ทางการเมืองนะคะ แม้ว่าตอนนี้จะเหลือเวลาไม่ถึง 3 สัปดาห์ก่อนถึงวันเลือกตั้งพรรคพลังประชารัฐค่ะ เดินหน้าเปิดตัวสมาชิกใหม่เพื่อเสริมทีมเศรษฐกิจของพรรคเพื่อที่จะมาขับเคลื่อนสนามเลือกตั้งในพื้นที่ภาคใต้นะคะ ขณะที่พรรคเพื่อไทยค่ะ เปิดเวทีปราศัยขอโอกาสชาวจังหวัดภูเก็ตแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ แล้วก็กระตุ้นการท่องเที่ยวในพื้นที่ค่ะ พรรคเพื่อไทยประเดิมลงพื้นที่ภาคใต้นะคะ เปิดเวทีปราศัยที่อาคารยิมเนเซียมสะพานหินอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตค่ะ โดยนางสาวแพทองธารชินวัตรแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทย ปราศัยผ่านวิดีโอคอลมาที่เวทีนะคะ คุณแพทองธารเนี่ยแหล่งใต้ด้วยนะทักทายชาวจังหวัดภูเก็ต
ครับ
แล้วก็ขอโอกาสให้พรรคเพื่อไทยได้พัฒนาการท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ต ให้เติบโตมากกว่า 4 เท่าภายใน 4 ปี เพื่อคืนความมั่งคั่งให้กับชาวภูเก็ต แล้วก็ฝากประชาชนสนับสนุนพรรคให้แลนด์สไลด์ทั้งภูเก็ต เอาชนะสวในสภาเพื่อจัดตั้งรัฐบาล ด้านนายเศรษฐาทวีสินอีกหนึ่งแคนดิเดตของพรรคเพื่อไทยนี่นะคะ บอกว่าภาคใต้เนี่ยเป็นยุทธศาสตร์สำคัญของประเทศ โดยเฉพาะภูเก็ตที่สร้างรายได้ให้กับไทยนับแสนล้านบาทต่อปี ยังสามารถเติบโตได้อีกทั้งแง่การท่องเที่ยวที่ควรขยายสนามบิน รวมไปถึงถนนหนทางต่างๆ แล้วก็การสร้างถนนการเจาะภูเขามาป่าตองเพื่อลดอุบัติเหตุ การสร้างรถไฟที่เป็นรถไฟฟ้าถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะคะ และพรรคเพื่อไทยให้ความสำคัญ หากได้เข้ามาบริหารประเทศก็จะดำเนินการในเรื่องนี้ค่ะ
ผมต้องการ ทำให้เมืองภูเก็ต เป็นเมืองที่พระอาทิตย์ไม่ตกดินครับ เราจะเปิด สถานที่ท่องเที่ยว ให้ได้ 24 ชั่วโมง ไม่ต้องมีการปิดครับ
ขณะที่พรรคพลังประชารัฐค่ะ ที่กำลังเผชิญเกมหาเสียงแบบใช้วิชามารพบการแอบอ้างชื่อพรรคพลังประชารัฐ แต่ว่าบอกเบอร์อื่นเพื่อให้ประชาชนนั้นสับสน แล้วก็จะได้กาไม่ถูกเบอร์นะคะ เรื่องนี้หัวหน้าพรรคบอกว่าทราบเรื่องแล้ว แล้วก็ขอให้สื่อเนี่ยช่วยประชาสัมพันธ์อีกทางหนึ่งค่ะ
คือตอนนี้การหาเสียงเริ่มมีการใช้วิชามารนะคะอย่างบอกพลังประชารัฐแต่อาจจะเป็นเบอร์อื่นเนี่ยค่ะ เราจะมีวิธีการทำความเข้าใจยังไงไหมคะหรือบอก
เอาก็ต้องอย่าไปเชื่อดิครับ
ค่ะ
ก็ต้องไม่มีวิธีการอื่นนะก็ต้องอย่าไปเชื่อ เพราะพลังประชารัฐเบอร์37อยู่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็ ผู้สื่อข่าวก็ออกให้ช่วย ออกให้ผมนี่ว่าพลังประชารัฐเบอร์37ไม่ใช่เบอร์ที่ก็ว่า
แล้ววันเดียวกันนะคะ แกนนำพรรคพลังประชารัฐก็แถลงเปิดตัวคุณคณิตแสงสุพรรณ คุณคณิตเนี่ยเป็นอดีตประธานที่ปรึกษาพิเศษสำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือว่า EEC นะคะ คุณคณิตเข้าร่วมทีมนโยบายของพรรคเพื่อต้องการใช้ประสบการณ์การทำงานมาวางนโยบายแล้วก็ขับเคลื่อนพัฒนา 14 จังหวัดในพื้นที่ภาคใต้ โดยเฉพาะเศรษฐกิจภาคใต้ฝั่งอันดามัน แล้วก็มอบหมายให้คุมสนามเลือกตั้งในพื้นที่ภาคใต้ด้วยนะคะ โดยพรรคพลังประชารัฐเนี่ยค่ะเตรียมลงพื้นที่จังหวัดสงขลาแล้วก็นครศรีธรรมราชวันที่ 28 และ 29 เมษายนนี้ค่ะ
ส่วนพรรครวมไทยสร้างชาติที่เตรียมลงพื้นที่ภาคใต้ไปจังหวัดพัทลุงและสงขลาในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันเนี่ยนะคะ รองหัวหน้าพรรคยืนยันค่ะว่า ถ้าพลเอกประยุทธ์ไปเจอกับพลเอกประวิตรในพื้นที่ภาคใต้ ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดี พร้อมระบุถึงกรณีมีบางกลุ่มหาเสียงไม่สร้างสรรค์ตะโกนให้ร้าย ใช้วาทกรรมโจมตีกัน ซึ่งนอกจากไม่ให้เกียรติกันแล้ว ยังเป็นการทำลายประชาธิปไตยผ่านการเลือกตั้งด้วยค่ะ
ในการหาเสียงเนี่ยผมคิดว่า เราควรที่จะนำเสนอนโยบายนะครับ แล้วก็ให้เกียรติประชาชน ให้ประชาชนเป็นคนตัดสินนะครับ ไม่ใช่ว่า มีเป็นลักษณะเห็น ท่านนายกไปตรงไหนก็ มี ผู้สมัครบางพรรคก็ไปตรงนั้นด้วย แล้วก็ส่งเสียงตะโกนอะไรต่างๆ เหล่านี้ผมคิดว่าการหาเสียงแบบนี้ ไม่ใช่วิธีการของคนรุ่นใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็อยากจะฝากไปด้วยนะครับว่าการเลือกตั้งเนี่ย มันควรที่จะเป็นไปตามระบอบประชาธิปไตย การปราศัยหาเสียงต่างๆเนี่ยไม่ควรที่จะไปโจมตีกันซ้ำซากหรือการสร้างวาทกรรมต่างๆ ที่เป็นเรื่องบางเรื่องซึ่งมันไม่จริงนะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าการหาเสียงควรที่จะสร้างสรรค์มากกว่านี้นะครับ
นายธนกรมั่นใจนะคะว่าพรรครวมไทยสร้างชาติจะได้เก้าอี้สสในภาคใต้ไม่ต่ำกว่า 20 ที่นั่ง และเป็นไปได้ค่ะว่านครศรีธรรมราชพัทลุงสุราษฎร์ธานี คุณธนกรบอกจะชนะยกจังหวัดเลยนะ
ค่ะ
ส่วนบ่ายวันนี้เนี่ยพลเอกประยุทธ์และแกนนำพรรคจะแถลงชี้แจงสิ่งที่ประชาชนจะได้จากนโยบายของพรรคค่ะ ขณะที่พรรคประชาธิปัตย์นะคะที่หวังทวงคืนเก้าอี้สสภาคใต้ เมื่อคืนนี้เนี่ยไปเปิดเวทีปราศัยใหญ่ที่จังหวัดระยองค่ะ ซึ่งเป็นฐานที่มั่นของนายสาธิตปิตุเตชะ โดยมีอดีตนายกรัฐมนตรีนายชวนหลีกภัยและนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ มาช่วยหาเสียงและให้กำลังใจทีมผู้สมัครของพรรคท่ามกลางประชาชนที่มารอต้อนรับและขอถ่ายรูปจำนวนมากนายอภิสิทธิ์ขอให้ประชาชนชาวระยองสนับสนุนเลือกผู้สมัครของพรรคทั้ง 5 เขต และพรรคประชาธิปัตย์กาทั้ง 2 ใบไปเลยค่ะ